ในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์ เป็นอีกหนึ่งในสมรรถนะที่ใช้ในการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบนี้ ซึ่งในขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้บอกว่าท่านจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของ สมรรถนะเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์ คำว่าการคิดในเชิงกลยุทธ์คืออะไร วันนี้นะครับท่านต้องเข้าใจว่าในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์เนี่ยเป็นเรื่องของการคิดอย่างมีเป้าหมาย คำว่าการคิดอย่างมีเป้าหมายก็คือคิดเพื่อที่จะให้ไปบรรลุในสิ่งที่เป็น เป้าหมาย เป็นการคิดเพื่อที่จะให้ไป บรรลุในสิ่งที่เป็นเป็นความต้องการ ในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์นะครับ ในการเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบนี้ ในประกาศบอกว่าท่านจะต้องเข้ารับการสรรหาด้วยการทดสอบสมรรถนะ ตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง ซึ่งในสมรรถนะตามมาตรฐานของตำแหน่งก็จะกำหนดระดับของคุณลักษณะหรือพฤติกรรมที่ท่านจะต้องแสดงออกเอาไว้ แตกต่างกันในแต่ละตำแหน่งในแต่ละระดับ ซึ่งข้าราชการพนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในสายงานผู้บริหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งผู้อำนวยการกอง ตำแหน่งในสายงานบริหารบริหารงานท้องถิ่น ก็จะแบ่งระดับต้นระดับกลางระดับสูง แล้วก็ตัวชี้วัดของสมรรถนะก็ต่างกัน ท่านจะต้องไปทำความเข้าใจในเรื่องของสมรรถนะการคิดในเชิงกลยุทธ์ว่าความหมายของการคิดในเชิงกลยุทธ์ คืออะไร ท่านจะต้องไปทำความเข้าใจในคำจำกัดความ แล้วเอาความเข้าใจเนี่ยนะครับไป ฝึกทำข้อสอบ เพื่อที่จะแยกให้ออกว่า ในระดับที่หนึ่งเนี่ยท่านต้องแสดงพฤติกรรมออกอย่างไร ท่านจะต้องไปฝึกในการตัดสินใจว่าในระดับที่สอง ท่านต้องแสดงออกอย่างไรระดับที่สามท่านต้องแสดงออกอย่างไรในระดับที่สี่จะต้องแสดงออกอย่างไรระดับที่ห้าต้องแสดงออกอย่างไร ซึ่งในคู่มือในการอธิบายระดับของสมรรถนะ จะบอก ทิศทางของการแสดงให้เห็นว่าท่านมีพฤติกรรม ท่านต้องมีพฤติกรรมหรือมีการแสดงออกอย่างไร คำว่าการคิดในเชิงกลยุทธ์นะครับ ท่านที่จะตอบข้อสอบได้เนี่ยท่านต้องมีความรู้ มีความเข้าใจ มีทักษะมีประสบการณ์แล้วก็จะบ่งบอกถึงสมรรถนะในตัวตนของท่านครับ สิ่งที่เป็นการคิดนะครับ เราเห็นว่าในสมรรถนะประจำผู้บริหารเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นสี่สมรรถนะ หนึ่งก็คือเรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงสองในเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำ สามในเรื่องของความสามารถในการพัฒนาคนสี่ในเรื่องของความสามารถในเรื่องของการคิด เขาต้องการวัดถึงวิธีคิดของท่านครับว่าท่านมีวิธีคิดอย่างไรคนที่จะเป็นผู้บังคับบัญชาคนที่จะเป็นหัวหน้างานมีวิธีคิด อย่างไรนี่คือสิ่งที่ที่ เป็น เป็นความต้องการที่จะประเมิน พฤติกรรมหรือประเมินลักษณะในการแสดงออกของท่านว่าท่านมีวิธีคิดในการทำงานอย่างไร ท่านบอกว่าเอ้เขาทดสอบวิธีคิดนะท่านต้องไปฝึกคิดครับ ไม่ใช่คิดมากแต่ท่านต้องคิดเป็น ไม่ใช่ คิด ที่ไม่มีหลักการท่านต้องคิดภายใต้ขอบเขตอำนาจหน้าที่ภายใต้ทักษะภายใต้ระเบียบข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง โดยปกติแล้วเนี่ยการคิดของคนเราก็จะมี system หนึ่งคือระบบที่หนึ่ง มีการคิดในระบบที่สอง ซึ่งสมรรถนะในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์ต้องบอกว่าเป็นการคิดเพื่อที่จะให้ไปบรรลุตามเป้าหมาย อันต้นต้องฝึกคิดครับ ฝึกคิด ในการ ตัดสินใจในการแสดงออกในการทำงาน นี่คือเป็นเป็นตัวประเมินถึง ทักษะในการคิดของท่าน ยกตัวอย่างครับ ประการที่หนึ่งเนี่ยท่านต้องมีวิธีการคิดวิเคราะห์ในสถานการณ์ ยกตัวอย่าง คำถามที่ต้องถามตัวเองเสมอครับก่อนที่จะเลือกคำตอบว่าปัญหาเนี้ยมันมีสาเหตุเกิดจากอะไร เมื่อเจอโจทย์เจอคำถามต้องมองถึงสาเหตุครับคือ ต้องไปเริ่มต้นที่ที่ต้นตอของเหตุของเหตุการณ์นั้น เช่น คำถามในในห้องสอบครับไอ้ถามว่าหน่วยงาน ให้บริการช้า ก็ถูกร้องเรียน เมื่อหน่วยงานให้บริการช้าถูกร้องเรียนท่านต้องมาคิดครับว่าเอ๊ะมันมันเกิดจากอะไร แล้ววิธีการคิดเทคนิคในการคิดเนี่ย ไม่ใช่เพียงแค่การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า สิ่งที่แสดงออกให้เห็นว่าท่านมีสมรรถนะในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์เนี่ยท่านต้องคิดที่จะแก้ไขปัญหาในเชิงระบบ เมื่อเจอคำถามในห้องสอบที่ถามว่า มีปัญหาเรื่องของการบริการที่ล่าช้าประชาชนไม่พอใจในการบริการของหน่วยงานของท่าน ท่านต้องทำยังไง ต้องมอง ในภาพรวมมองในการมองปัญหาอย่างเป็นระบบ ไม่ใช่เป็นแค่การเพิ่มคน ไม่ใช่เพียงแค่การเร่งบริการไม่ใช่เป็นการทำงานให้เร็วลงให้เร็วขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดความผิดพลาดในการทำงาน แต่จะต้องเป็นการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ ท่านจะต้อง คิด ในลักษณะของการมอง ภาพอนาคต ของ Vision Thinking คือมองอนาคต ถ้าแก้ไขได้ ในอนาคต จะเป็นอย่างไร ก็เป็นวิธีการต้องคิดครับ เช่นการปรับบริการแล้วจะทำให้ประชาชนรู้สึกอย่างไร ซึ่งในในทักษะในการ ตัดสินใจในการเลือกคำตอบในห้องสอบเนี่ยก็จะมีอยู่หลายรูปแบบครับ ซึ่งการทดสอบสมรรถนะต้องบอกว่าไม่ได้มีสูตรสำเร็จ ที่จะเป็นหนึ่งบวกหนึ่งแล้วจะเท่ากับสองเสมอไป มันมีเคล็ดลับอีกหลายประการครับ ยกตัวอย่างในคำถามนี้ หน่วยงานมีปัญหาในการบริการล่าช้า และก็ถูกวิจารณ์ในสื่อออนไลน์ ท่านจะทำอย่างไร ต้นมาฝึกคิดว่าคิดแก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างไร บางคนครับไปเจอคำถามนี้ว่าถูกวิจารณ์ในในสื่อออนไลน์ท่านก็ไปแคปหน้าจอสื่อออนไลน์ไปบันทึกประจำวันแจ้งความ เพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่ไป วิพากษ์วิจารณ์ท่าน ซึ่งหากว่าเป็นพฤติกรรมแบบนั้น ไม่ได้บ่งบอกว่าการเป็นผู้นำที่มีสมรรถนะ เมื่อถูกวิพากษ์วิจารณ์ ท่านจะต้อง นำข้อมูลตรงนี้นะครับ นั่นคือโอกาสทอง ที่จะได้รู้ถึงเรื่องราวต่างๆที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ยกตัวอย่างตัวเลือกครับในโจทย์นี้หน่วยงานของท่านมีปัญหาในเรื่องของการบริการล่าช้าและก็ถูกวิจารณ์ในสื่อออนไลน์และถามว่าท่านจะทำอย่างไร ตัวเลือกครับ สั่งเจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการโดยทันที การสั่งให้เจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการโดยทันทีเนี่ย เป็นวิธีการในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เอาละ ซึ่งวิธีการนี้ก็เป็นไปได้แหละที่ท่านจะเร่งดำเนินการ ในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ก็ไม่ผิดครับ ที่ท่านจะไปแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า แต่มันมีข้อจำกัดอยู่ว่า ท่านไม่วิเคราะห์ถึงสาเหตุ ของปัญหา ว่าเกิดจากอะไร ประชาชนมาบริการ มากขึ้น หรือมีช่องทางในการบริการ เพียงแค่ อย่างเดียว หรือมันมีข้อจำกัดหรือมีอุปสรรคใดที่ทำให้การบริการนั้นเกิดความล่าช้า ถ้าหากว่ามันเป็นการบริการที่มีช่องทางในการบริการช่องทางเดียวเนี่ย เราอาจจะมีวิธีการในการเพิ่มช่องทางบริการไหมเพื่อที่จะให้การบริการนั้นมันรวดเร็วยิ่งขึ้นทันต่อเหตุการณ์มากขึ้น หรือตัวเลือกที่สองครับแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ แล้วก็รายงาน การตรวจสอบและรายงานเนี่ย ไม่ได้เป็นการบ่งชี้ให้เห็นว่า ปรับปรุงระบบแต่อย่างใด แต่เป็นการตรวจสอบ แล้วก็ไม่ได้ปรับปรุงต้องการข้อมูลน่ะแต่ไม่ได้ต้องการว่าเอ๊ะต้องแก้ไขปัญหาอย่างไร ซึ่งในการทดสอบสมรรถนะเนี่ยนะครับจะต้องไปเน้นที่ การแก้ไขปัญหา ไปเน้นที่ การ คิดหาวิธีการที่จะให้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่นั้นเนี่ยมัน มันลดน้อยลงหรือมันหายไป ซึ่งแบบนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการที่ พี่วุฒิและเพื่อนใช้เป็นวิธีการในการเรียนรู้ออนไลน์ เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับซึ่งจะบอกข้อมูลต่างๆรายละเอียดต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบ ท่านที่อยู่ในกลุ่มลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์วันนี้ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ในเวลา สามทุ่มสิบนาทีนะครับ แก้ไขตารางเรียนตรงนี้นะครับวันนี้วันศุกร์นะครับศุกร์ยี่สิบสี่ ตุลา สองห้าหกแปดในเวลาสามทุ่มท่านจะได้เรียนรู้ ถึง ทักษะในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์ ไปทำความเข้าใจในคำจำกัดความในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์ ว่า หมายความว่าอย่างไร ไปทำความเข้าใจในเรื่องของ ตัวชี้วัด ในพฤติกรรมที่ต้องแสดงออกในเรื่องของการมีสมรรถนะในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์ ในระดับที่หนึ่งในระดับที่สองในระดับที่สาม ในระดับที่สี่ในระดับที่ห้า แล้วก็ไปตัดสินใจเลือกคำตอบในห้องสอบได้อย่างถูกต้องแม่นยำคืนนี้สามทุ่มสิบนาที YouTube ไม่เป็นสาธารณะหรือว่าลิงก์ลับกลุ่มปิดดูได้เฉพาะคนที่ลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์ ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับท่านสามารถที่จะดูรายละเอียดในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนได้ ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ รวมไปถึงการติดตามข้อมูลต่างๆในการสมัครเข้ารับการสรรหาท่านที่สมัครไปแล้ว ท่านต้องการแก้ไขข้อมูลท่านที่สมัครไปแล้ว มี ความไม่สบายใจในเรื่องของการกรอกข้อมูลเกรงว่ากลัวผิดกลัวพลาดอย่างไรเนี่ย ท่านก็ใช้ช่องทางนี้นะครับเป็นช่องทางในการสื่อสารพูดคุยแลกเปลี่ยน ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ สแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ได้นะครับ ทุกทิศทั่วไทยครับ ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนได้ทุกคนทุกแห่งบนโลกใบนี้ แล้วก็ถือว่าเป็นอิสระของผู้เรียนครับ มีแบบทดสอบออนไลน์ให้ท่านฝึกทำ มีไลฟ์สดที่ดูย้อนหลังได้ทุกคนทุกแห่งบนโลกใบนี้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ